จับตาพายุลูกใหม่ดึงฝนเข้าไทย ฝนกระหน่ำยาวๆถึงปลายเดือน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ที่มีโอกาสเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก หลังจากนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม การกระจายตัวของฝนยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นจากสาเหตุปัจจัยใด พร้อมจับตาพายุลูกใหม่ ที่จะส่งผลกระทบในด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง และจะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากอิทธิพลของลมมรสุมกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามอีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ร่องมรสุม ปกคลุมบริเวณภาคเหนือในวันนี้ โดยมาดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาทางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดพบว่าพายุลูกใหม่นี้จะเคลื่อนตัวไปสู่บริเวณประเทศจีนทางด้านทิศตะวันออก และจะไม่เคลื่อนตัวมาหาบริเวณประเทศไทยของเรานะคะ แต่อาจส่งผลกระทบทางอ้อมดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรงขึ้น นั่นอาจทำให้ทุกภาคทั่วไทยกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกหนักตกแช่ยาวๆถึงปลายเดือนกรกฎาคมตามโมเดลจะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป ทั่วไทยจะมีฝนตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่ ตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้ามืดของอีกวัน ซึ่งพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกเป็นส่วนใหญ่ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวติดตามรับมือเฝ้าระวังโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำซึ่งฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้ แต่ก่อนจะถึงในวันนั้นเรามาติดตามลักษณะอากาศในวันนี้กันก่อนนะคะ ตามโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้ถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่า วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่าย กระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคใต้ฝั่งทางด้านทิศตะวันตก หลังจากนั้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ การกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางตอนบน ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง สำหรับในช่วงดึกตามโมเดลจะเห็นได้ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกตอนบน จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยจะพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา ถึงแม้ว่าร่องมรสุมหรือร่องฝนจะขยับตัวสูงขึ้นไป พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมา ภาคเหนือตอนบน และสปป.ลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงหมุนวนอยู่บริเวณประเทศจีนตอนล่าง จึงยังคงทำให้ทุกภาคทั่วไทยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง แม้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมได้ในทุกภาค จะมีฝนตกแบบดีงามหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่ ภาพรวมจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมบริเวณประเทศไทยของเราก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีเหลืองเข้ม จนถึงสีแดง กระจายตัวเกิดขึ้นเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาค หลังจากนั้นในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงอีกเล็กน้อย ทั้งนี้เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีแนวโน้มอาจทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคม ลมมรสุมจะพัดขนานกับบริเวณประเทศไทยของเรา บางพื้นที่ลักษณะของลมจะพัดกดหัวจมลงอีกด้วย ส่งผลทำให้การกระจายตัวของฝนลดลงเล็กน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม หลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุ และจะเคลื่อนตัวมาทางบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน หลังจากนั้นคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณด้านทิศตะวันออกของประเทศจีน ใกล้กับเกาะไต้หวัน เมื่อพายุเคลื่อนตัวสูงขึ้น จะส่งผลกระทบทางอ้อม ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเชิดหัวขึ้น และมีกำลังแรงขึ้น นำพาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่จะทำให้ทั่วไทยกลับมามีฝนเพิ่มขึ้นอีกครั้ง โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นฝั่งรับลมมรสุม หลายสาเหตุปัจจัยคาดว่าจะส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเลยทีเดียว ซึ่งในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ โดยธรรมดาของทุกปีการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในลักษณะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่ บางพื้นที่มีฝนตกชุกหนาแน่น จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับมือเอาไว้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ใกล้แนวร่องมรสุมและพื้นที่รับลมมรสุมที่มีฝนตกต่อเนื่องอยู่ทุกวัน โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากมากกว่าพื้นที่อื่นๆอีกด้วยสำหรับพื้นที่ที่ยังคงรอคอยฝน แอดมินและทีมงานเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันนะคะ พื้นที่ที่ได้รับฝนต่อเนื่อง ฝนตกแทบทุกวัน ให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตราย จากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม และน้ำล้นตลิ่งอย่างต่อเนื่อง โดยในระยะนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองทุกวันนะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมพกร่มพกเสื้อกันฝนติดตัวไปด้วย เดินทางใช้รถใช้ถนน เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากในขณะที่ฝนตกถนนมักจะลื่น ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมทั้งเน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ